บทที่สามสิบสี่บุเพสันนิวาสมองจากรูปร่างหน้าตาภายนอกภรรยาของนายวิโก้ก็เหมือนกับคนไทยเชื้อสายจีนต่อเมื่อพูดด้วยนั่นแหละ ถึงจะรู้ว่าไม่ใช่ทั้งนี้เพราะหล่อนพูดไทยไม่เป็นท่านพระครูย้าลูกศิษย์ว่าอ้าวนี่วิกโก้มีแฟนเป็นคนไทยหรอกหรือหน้าตาเหมือนสาวในตลาดสิงบุรีเลยหนุ่มต่างแดนหัวเราะเบาๆขณะที่ภรรยาทำหน้าเหลอด้วยไม่เข้าใจครั้นสามีแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังจึงยิ้มออกและตอบเป็นภาษาจีนกลาง ด้วยคิดว่าท่านพระครูคงเข้าใจหากก็ผิดพลาดเพราะนอกจากท่านจะไม่เข้าใจแล้วสามีของหล่อนก็ไม่เข้าใจเช่นกันเขาพูดว่ายังไงนะวิโก้อาจารย์ถามลูกศิษย์ผมก็ไม่ทราบครับเพราะไม่เคยเรียนภาษาจีนหนุ่มใหญ่ตอบแล้วจึงถามภรรยาด้วยภาษาอังกฤษหญิงสาวตอบด้วยภาษาเดียวกันเพื่อให้สามีแปลให้ท่านพระครูฟัง เธอบอกว่าหลวงพ่อจะคิดว่าเธอเป็นคนสิงบุรีก็ได้ครับจะได้ฝากตัวเป็นลูกหลานเธออยากมาเรียนวิปัสนากรรมฐานกับหลวงพ่อครับท่านพระครูรู้สึกพอใจในไหวพริบของสิทธิ์สไพยแล้วการสนทนาก็เริ่มขึ้นโดยมีนายวิกโก้เป็นล่ามนูอยู่ถึงประเทศฟิลิปปินส์แล้วทําไมถึงมาเจอกับวิกโก้ได้ล่ะวิกโก้เขาอยู่ประเทศนอร์เวย์ไม่ใช่หรื เราพบกันที่มหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กค่ะหนูไปสอนภาษาจีนที่นั่นส่วนคุณวิโก้เขาไปสอนภาษาไทยแล้วหนูเคยคิดมาก่อนไหมว่าจะมาพบเนื้อคู่ในต่างแดนถามยิ้มยิ้มไม่เคยคิดค่ะหนูเป็นลูกกำพร้าแล้วก็พิการมาแต่กำเนิดหนูเป็นโรคโปลิโอที่ขาค่ะไม่คิดว่าจะมีใครมารักคนพิการแถมยังเป็นกำพร้า ตอบเสียงเศร้าแต่วิโก้เขารู้ล่วงหน้านะว่าหนูเป็นเนื้อคู่ของเขาจริงไหมวิโก้คนถูกถามยิ้มน้อยๆก่อนตอบว่าจริงครับเพราะอย่างนี้แหละค่ะที่ทำให้หนูอยากมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานหนูนับถือคริสจะปฏิบัติได้ไหมคะได้สิหนูจะเป็นคริสหรืออิสลามก็ปฏิบัติได้ทั้งนั้น ธรรมะเป็นของกลางที่มีอยู่ในธรรมชาติไม่มีใครเป็นเจ้าของพระพุทธองค์ทรงค้นพบธรรมะและทรงนำมาสั่งสอนแก่ชาวโลกโดยไม่เลือกชาติชั้นวันณนะหรือศาสนาถ้าเช่นนั้นหนูขอเริ่มวันนี้เลยนะคะคิมมีคนช่วยเลี้ยงแล้วเด็กฝาแฝดเขาช่วยค่ะ่อนหมายถึงบุตรชายวัยสองเดือนเจ้าแดงกับเจ้าขาวนะรือคงชอบใจละสิ มีตุ๊ก,กตาฝรั่งมาให้เล่นถึงที่วัดค่ะเล่นกันเพลินเลยหนูจะได้มีเวลาปฏิบตัติส่วนคุณวิกโก้เขาจะมาหาข้อมูลทำวิจัยเรื่องการละลึกชาติโชคดีที่มาพบดรกริดรู้สึกว่าเราสองคนโชคดีเหลือเกินค่ะเดี๋ยวจะมีเรื่องของแม่ซสอิ่งอีกคนหนึ่งหลวงพ่อให้ชื่อว่าหญิงสองร่างนางสองชาติแล้จะพาไปหาข้อมูลที่อำเภอท่าตะโก หลวงพ่อเคยไปมาแล้วเดินตัดทุ่งไปเป็นวันเลยหนูคงไม่ต้องไปอยู่กับลูกที่นี่แหละให้วิโก้ไปกับหลวงพ่อสองคนค่ะหนูจะปฏิบัติอยู่ทางนี้มีอะไรไม่เข้าใจก็จะถามแม่ชีโดยให้ด็อกเตอร์กริช่วยเป็นล่ามให้ดีแล้วล่ะหนูประเดี๋ยวขึ้นกรรมาฐานเสร็จก็ไปปฏิบัติรวมกับคนอื่นๆบนศาลานะให้แม่ชีสอนเดินจงกรม ตอนนี้ดรกรตก็ปฏิบัติอยู่ที่ศาลาโน่นหลวงพ่อกําลังจะไปที่นั่นเหมือนกันและวิกโก้ล่ะจะไปปฏิบัติที่ศาลาไหมประโยคสุดท้ายท่านถามคนทำหน้าที่เป็นล่ามผมจะเข้าไปปฏิบัติในโบสถ์ครับสมัยบวชอยู่ที่นี่ผมปฏิบัติในโบสถ์ทุกวันแต่ตอนนี้โบสถ์หลังเก่าไม่มีแล้วนะครับเป็นหลังใหม่แล้วทำไมหลวงพ่อรื้อเสียละครับ ไม่ลื้อได้ยังไงล่ะก็เขาพังลงมาหลวงพ่อก็เลยต้องสร้างใหม่ดีนะที่ไม่พังตอนที่วิโก,โกเข้าไปปฏิบัติในนั้นนึกแล้วยังเสียวแทนเป็นโบสถ์เก่าแก่มากสร้างตั้งแต่สมัยสมเด็จพออะระนารายณ์หรือครับผมไม่ทราบเป็นยังไงรู้สึกใจผูกพันกับโบสถ์หลังเก่ามากกว่ากลาวกับว่ามีอะไรเกี่ยวข้องกันมา คำพูดของหนุ่มต่างแดนทำให้ท่านพระครูนึกเอะใจจึงจ้องหน้าเขาพร้อมกำหนดเห็นหนอในใจพรันก็รู้ว่าฝรั่งชาติฮอลันดาที่ทูลขอพระราชทานพระพุทธรูปนาคปกจากสมเด็จพระนารายมหาราชเพื่อนำมาประดิษฐานไว้ในโบสถ์นั้นบัดนี้ก็คือนายวิกโกบรุนที่นั่งอยู่เบื้องหน้าท่านนี้เองเรื่องของกรรมชัางน้าอัศจรรย์นัก บุรุษนี้เคยสร้างกรรมดีไว้กับพระพุทธศาสนาเขาจึงได้มาพบของดีนณที่แห่งนี้ตอนรื้อโบสถ์หลวงพ่อได้พบอะไรหลายอย่างโดยเฉพาะหลักฐานที่แสดงว่าโบสถ์หลังนี้สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายมหาราชโดยพ่อค้าสองคนที่มาจากเมืองจีนชื่อกิมเหลียงกับกิมจือเขามีเพื่อนเป็นฝรั่งชาติฮอลันดา ซึ่งมาทําการค้าขายกับสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเมื่อเขาสร้างโบสถเ์เสร็จก็อยากได้พระพุทธรูปนาคปรกมาประดิษฐานไว้ในโบสถ์จึงขอให้เพื่อนที่เป็นฝรั่งชาติฮอลันดาไปทูลขอพระราชทานจากสมเด็จพระนารายณ์ซึ่งพระองค์ก็ได้พระราชทานมาสององค์ขณะที่ท่านพระครูเล่าในวิโก้นั่งฟังด้วยอาการสงบ เขาเคยเห็นพระพุทธรูปสององค์นั้นและเกิดอาการปีติอย่างประหลาดทุกครั้งที่กราบวันนี้เขาจะต้องพยายามพิสูจน์ให้ได้ว่าด้วยเหตุผลกลใดจึงเป็นเช่นนั้นให้กรรมาฐานภรรยาในวิโก้แล้ว ท่านพระคูรูจึงเดินนำสองสามีภรรยาไปยังศาลานายวิกโกส่งภรรยาและทักทายกับญาติโยมที่เคยรู้จักจากนั้นจึงปลีกตัวไปปฏิบัติแต่เพียงลำพังในโบสถ์กราบพระประธานในโบสถ์แล้วจึงกราบพระพุทธรูปนาคปลกสององค์นั้นและเกิดปีติอย่างประหลาดเหมือนเช่นทุกครั้งเขาตั้งใจจะปฏิบัติสองชั่วโมงโดยเดินจงกรมหนึ่งชั่วโมง นั่งภาวนาอีกหนึ่งชั่วโมงจากนั้นก็จะแผ่เมตตาให้ตัวเองให้สรรพสัตว์และอุทิศส่วนกุศลตามลำดับชายหนุ่มเริ่มต้นเดินจงกรมอย่างตั้งอกตั้งใจกระทั่งเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงจึงกำหนดนั่งจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมทำให้สมาธิตั้งมั่นได้เร็วเพียงสิบห้านาทีให้หลังจิตของบุรุษต่างแดนก็ตั้งมั่นเป็นเอกคคตารม สงบซึ้งเป็นฌานาจิตถอนจิตออกจากองค์ฌานแล้วอาศัยภาวะแห่งความสงบนั้นพิจารณาหาเหตุผลที่ตนสงสัยพรันภาพเหตุการณ์ในอดีตชาติก็มาปรากฏในมโนทวารเขานั่งดูภาพยนตร์แห่งภกชาติที่ตัวเขาเป็นผู้แสดงตั้งแต่ต้นจนจบความรู้สึกหลายๆอย่างประดังกันเข้ามา ทั้งปีติในบุญกุศลที่ตนสร้างทั้งสังเวทใจในการที่ต้องมาเวียนว่าอยู่ในสงสารสากรอยู่นานแสนนานกว่าจะได้มาพบของดีในเมืองไทยเวลาหนึ่งชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็วและภาพยุ์แห่งภพชาติก็จบลงโดยที่ผู้แสดงร่วงรู้ว่าเขาจะต้องแสดงต่ออีกไม่เกินเจ็ดชาติแล้วมันก็จะจบลงอย่างสมบูรณ์หากไม่ได้มาเมืองไทย เขาคงไม่ได้พบของดีที่ว่านี้ชายหนุ่มตั้งจิตแผ่เมตตาให้ตัวเองให้สรรพสัตว์แล้วจึงอุทิศส่วนกุศลเป็นลำดับสุดท้ายไม่ลืมที่จะอุทิศให้กับกิมเหลียงและกิมจือผู้เป็นสหายเมื่อชาติก่อนซึ่งบัดนี้คนทั้งสองกำลังเสวยสุขอยู่ในเทวโลกด้วยกุศลที่เกิดสร้างโบสถ์ไว้ให้กับพระศาสนาท่านพระครูเดินกลับมาที่กุฏิ ไม่รู้ว่านายวิกโก้ต้องมารายงานในสิ่งที่เขารู้หนุ่มตังแดนเดินจากโบสถ์ไปยังศาลาครั้นไม่พบผู้เป็นอาจารย์จึงเดินไปที่กุฏิเห็นท่านนั่งอยู่ที่อาสนะจึงตรงเข้าไปกราบน้ำตาแห่งปีติไหลรินลงอาบแก้มหลวงพ่อครับผมคือฝรั่งชาติฮอลันดาคนนั้นหลวงพ่อรู้แล้วแต่ที่ไม่บอกเพราะต้องการให้วิกโก้รู้ด้วยตัวเอง จะได้ซึ้งใจครับผมซึ้งใจเหลือเกินขณะเดียวกันก็สลดใจด้วยที่ชาตินั้นผมมาเมืองไทยก็เพื่อจะชักชวนสมเด็จพระนารายณ์ให้เข้ารีตซึ่งโชคดีเหลือเกินที่ทำไม่สำเร็จการที่ผมได้มาเป็นพุทธในชาตินี้เพราะกรรมดีที่ได้กระทำไว้กับพระพุทธศาสนาน่าอัศจรรย์เหลือเกินเรื่องของกรรมนี่สลับซับซ้อนจังเลยนะครับ เขาควักผ้าเช็ดหน้าออกมาซับน้ำตาจนมันแห้งเหือดหายไปถูกแล้วบุคคลที่จะเข้าใจเรื่องกรรมได้อย่างถ่องแท้ก็มีแต่พระพุทธองค์เท่านั้นด้วยเหตุนี้จึงทรงจัดกรรมเข้าไว้ในอจินไตยหมายถึงเรื่องที่บุคคลไม่ควรคิดครับเพราะถ้าบุคคลคิดจะเป็นผู้มีส่วนแห่งความบ้าเดือดร้อน ชายหนุ่มกล่าวอ้างข้อความในคำพีที่ได้ศึกษามาก่อนบวชทีนี้วิกโก้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมถึงต้องมาแต่งงานกับภรรยาคนนี้ทำไมถึงไม่ได้แต่งงานกับนางสาวราตรีเข้าใจแล้วครับเพราะลินดี้กับผมเคยเกื้อกูลกันมาแต่ชาติปางก่อนชาตินี้จึงต้องมาพบกันอีกและอาจเป็นชาติสุดท้ายที่เราจะได้พบกันชาติต่อๆไปผมไม่ขอมีครอบครัว จะขอประพฤติพรหมจรรย์ทุกภพชาติจนกว่าจะเข้าถึงความหลุดพ้นซึ่งผมมั่นใจว่าจะไม่เกินเจ็ดชาติชายหนุม่มตั้งปณิธานแน่วแนว่ดีแล้วที่คิดอย่างนี้และหลวงพ่อก็มั่นใจว่าวิกโก้สามารถทำได้อย่างที่คิดเพราะวิกโก้ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วครับเพราะผมได้มาพบกัลยาณมิตรเช่นหลวงพ่อหากหลวงพ่อไม่เมตตา ไหนเลยผมจะได้เป็นดังเช่นที่เป็นอยู่ชายหนุ่มพูดอย่างสำนึกในพระคุณของผู้เป็นอุปชาัยาจารย์เพราะบารมีที่วิโก้สั่งสมมานั่นต่างหากเรื่องของกรรมใครทำใครได้ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วแต่บารมีเป็นเรื่องของกรรมดีเท่านั้นและไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆวิโก้โชคดีที่มาได้ของดีในเมืองไทย คนไทยที่เขาอยู่กับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่เกิดก็ยังมีอีกมากที่ไม่รู้จักของดีเพราะเขาไม่ได้สั่งสมบารมีมาคนอย่างวิโก้ใช่จะหาได้ง่ายๆหรอกนะหนึ่งในล้านก็ว่าได้ท่านพระครูพูดอย่างชื่นชมหลวงพ่อครับแล้วลิลลี่ภรรยาผมเ็าจะได้ของดีอย่างที่ผมได้หรือเปล่าครับชายหนุ่มยังห่วงภรรยา ตอนนี้เขาก็ได้มาพบของดีแล้วส่วนจะได้อย่างที่วิกโก้ได้หรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับความเพียรพยายามของเขาในชาตินี้และบารมีที่เคยสั่งสมมาแต่ชาติปางก่อนเรื่องอย่างนี้หลวงพ่อตอบไม่ได้มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ทรงตอบได้พระทรงบรรลุจุตูปปาตยานทรงเห็นกรรมของสัตว์ทั้งหลายทั้งที่เป็นมาแล้วในอดีตและที่จะเป็นต่อไปในอนาคต ดังที่ตรัสไว้ว่ากรรมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมพระองค์ทรงบำเพ็ญบรารมีมานานถึงยีสิบอสงไขยกำไรแสนกับจึงมีพระาญาณอย่างรู้กรรมของสัตว์โลกทั้งหลายแล้วการสนทนาก็ถูกขัดจังหวะด้วยเด็กหนุ่มร่างพร้อมเกรงเนื้อตัวสกปรกผมเผ้ายาวรุงรงังเสื้อผ้าที่สวมใส่ขาดวิ่น ดูจากสารรูปภายนอกทําให้คิดว่าเขาคือขอทานเขานั่งลงกราบท่านพระครูสามครั้งแล้วจึงเอ่อยวาจาท่านคือพระเจริญบุตรชายของทิศพองใช่ไหมครับท่านพระครูรู้สึกแปลกใจที่เขาเรียกโยมพ่อของท่านว่าทิ์หนูมีธุระอะไรกับอาตมาหรือมาจากไหนล่ะผมมาจากอำเภอห้วยถแถลงจังหวัดนครราชสีมาครับ บ้านอยู่ที่นั่นหรือครับผมเกิดที่นั่นที่ผมมาพบท่านก็เพื่อจะเล่าอะไรบางอย่างให้ท่านฟังถ้าท่านไม่เชื่อจะไปถามโยมพ่อของท่านดูก็ได้ท่านฟังผมเล่าให้จบก่อนนะครับตกลงหนูเล่าไปได้เลยอัตมากำลังฟังอยู่เมื่อได้รับอนุญาตจากท่านเจ้าของกุฏิเด็กหนุ่มจึงเล่าว่าผมคือนายบุญช่วย เพื่อนทิศพองเมื่อชาติที่แล้วและได้ตายไปเมื่อสิบห้าปีก่อนเศรษฐีบุญช่วยที่บ้านอยู่อ่างทองใช่ไหมท่านพระครูจําเรื่องราวของนายบุญช่วยได้ที่นางจําแรงพี่สาวของท่านแอบตั้งฉายาให้ว่าเศรษฐีขี้เหนียวถูกแล้วครับไม่น่าเป็นไปได้นะครับท่านที่เศรษฐีจะไปเกิดเป็นยาจก ทั้งนี้เพราะผมไม่เชื่อเรื่องบุญทานตอนมีชีวิตอยู่ผมไม่เคยทําบุญทําทานเลยนอกจากนี้ผมยังสอนลูกๆไว้ว่าถ้าขอทานเข้ามาในบ้านให้ไล่ออกไปถ้าไม่ยอมออกก็ให้ใช้ไมต้ตีท่านพระครูเชื่อว่าเด็กหนุ่มผู้นี้คือนายบุญช่วยกลับชาติมาเกิดจริงจึงพูดกับลูกศิษย์ว่าวิโก้ได้ข้อมูลเพิ่มอีกแล้วฟังให้ดีนะ แล้วก็บันทึกไว้เป็นหลักฐานด้วยครับผมจะขออนุญาตไปนำเทปบันทึกเสียงเมาอัดไว้นะครับเดี๋ยวหนูค่อยเล่าต่อนะขอหน้าไปเอาเทปมาก่อนเขาบอกเด็กหนม่มแล้วจึงลุกออกไปยังกุฏิที่พักประเดี๋ยวหนึ่งจึงถึงเครื่องบันทึกเสียงเข้ามาเอาละหนูเล่าต่อได้แล้วท่านพระครูบอกเพื่อนในอดีตชาติของบิดาครับ ผมสอนลูกไว้อย่างนั้นและลูกก็เชื่อฟังผมทุกคนพอขอทานเข้ามาในบ้านก็กรูกันเข้าไปไล่ใครไม่ยอมไปก็ใช้ไม้ตีจนพวกเขาทนไม่ไหวต้องพากันออกไปผมไม่นึกไม่ฝันว่ากรรมนั้นจะกลับมาสนองผมในชาตินี้ไม่นึกเลยจริงๆเกิดอะไรขึ้นหรือแล้วหนูระลึกชาติได้ตอนไหน ตอนผมเข้าไปในบ้านแล้วถูกพวกลูกๆไลต่ตีคือหลังจากผมตายไปก็ได้ไปเกิดเป็นลูกขอทานที่อำเภอห้วยถแถงตอนนั้นผมยังระลึกชาติไม่ได้พ่อแม่ผมก็หอบหิ้วผมไปขอทานตามที่ต่างๆผมก็เลยกลายเป็นขอทานมาตั้งแต่เกิดพออายุได้เจ็ดแปดขวบพ่อแม่ก็ให้แยกไปหาขอทานเลี้ยงตัวเองแล้วผมก็ไม่ได้เจอกับพ่อแม่อีก ผมก็เที่ยวขอทานเขาเรื่อยมาระทั่งอายุสิบสี่วันหนึ่งก็มาถึงจังหวัดอ่างทองครั้นเห็นบ้านตัวเองก็จำได้จึงเข้าไปแต่ก็ถูกลูกๆไล่ออกมาแม้พวกเขาจะโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วก็ยังทำตามที่ผมสอนไว้เมื่อสิบห้าปีก่อนผมก็พยายามจะบอกเขาว่าผมเคยเป็นพ่อเขาเมื่อชาติที่แล้วเขาก็ไม่เชื่อบางเอิญก่อนตาย ผมได้ฝังสมบัติไว้ข้างวัดจำนวนหนึ่งเพราะคิดว่าเกิดผมแก่แล้วลูกๆไม่เลี้ยงดูก็จะไปขุดสมบัติที่ฝังไว้มาขายกินผมก็เลยบอกลูกๆว่าจะพาไปขุดสมบัติที่ผมฝังไว้ข้างวัดตอนแรกพวกเขาไม่เชื่อแต่ลูกชายคนโตพูดขึ้นว่าลองดูก็ได้ถ้าไม่เจอมึงถูกเตะแน่ผมก็ใจไม่ดีเกิดใครแอบมาขุดไปเสียก่อน ผมคงถูกลูกชายเตะแน่แต่ในเมื่อผมต้องการให้พวกเขายอมรับว่าผมเป็นพ่อก็เลยต้องพาไปโชคดีที่ขุดแล้วเจอผมฝังทองไว้ห้าบาทเป็นสายสร้อยหนักสองบาทสองเส้นหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้นผมคิดว่าลูกๆเขาคงจะยอมรับว่าผมเป็นพ่อและยอมให้อยู่กับเขาจะได้เลิกขอทานสักทีแต่ก็ผิดคาดครับ เด็กหนมหยุดเล่าและเริ่มร้องไห้น้ำตาแห่งความรันทดไหลรินลงมาอาบแก้มท่านพระครูปล่อยให้เขาร้องจนพอใจแล้วจึงถามขึ้นว่าพวกเขาไม่ยอมรับว่าหนูเป็นพ่อใช่ไหมครับพ่อขุดได้สมบัติลูกชายคุณโตก็พูดกับผมว่ามึงพากูมาขุดสมบัติของพ่อกูกูก็จะให้ส่วนแบ่งมึงเอานี้ มึงเอาทองไปบาทหนึง่งที่เหลือเป็นของกูเขาส่งสายสร้อยหนักหนึ่งบาทให้ผมแล้วพากันขับไล่สายสงบอกว่าเรื่องอะไรจะเอาขอทานมาเป็นพ่อพ่อเขาเป็นเศรษฐีไม่ใช่ขอทานเพราะอย่างนี้แหละครับผมจึงดัน้นด้นมาหาท่านเพื่อจะเล่าให้ท่านฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ผมเชื่อแล้วครับว่าบุญทานมีจริง และผมก็ขอถวายทองหนักหนึ่งบาทแก่ท่านเอาเก็บไว้เถอะจะมาถวายอาตมาทำไมล่ะผมอยากได้บุญครับชาติหน้าผมจะได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นขอทานอีกขอให้ผมได้ทำบุญสักครั้งในชีวิตเถิดครับแล้วหนูจะไปไหนล่ะอยู่ด้วยกันที่นี่ไม่ดีหรือจะเป็นลูกศิษย์ให้อาตมาได้ใช้สอยหรือจะบวชเนนก็ได้จะเอาอย่างไหน ไม่เอาทั้งสองอย่างครับขอบพระคุณผมขอใช้กรรมให้หมดผมรู้ว่าชีวิตของผมเหลือน้อยเต็มทีออกจากนี่ผมก็จะไปหาขอทานที่พระพุทธบาทจะอยู่และตายที่นั่นชาติหน้าจะไม่ขอเกิดมาเป็นขอทานอีกท่านรับไว้เถิดครับผมจะขอลาฝากความคิดถึงไปยังทิดพองด้วยเขาถวายสร้อยคอหนักหนึ่งบาทนั้น ซึ่งท่านพระครูจำใจต้องรับด้วยรูร้ว่าอีกไม่นานเขาก็จะต้องจากโลกนี้ไปเขาจะไปตายที่พระพุทธบาทดังที่พูดไว้ผมโชคดีจังเลยนะครับหลวงพ่อมาสองวันได้สองเรื่องแล้วพรุ่งนี้เราจะไปท่าตะโกกันนะครับนายวิโก้พูดขึ้นหลังจากเด็กหนุ่มลาท่านพระครูไปแล้วแม้ท่านจะให้เขาอยู่กินข้าวก่อนเขาก็ไม่ยอมตกลง น่าเสียดายที่แม่สะอิงแกตายไปแล้วแต่ตะปุ่นกับเมียใหม่ย,ยังอยู่เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปแกด้วยกันครับมีทั้งเสียงทั้งภาพถ่ายแบบนี้ทำให้การวิจัยของผมน่าเชื่อถือมากขึ้นที่สำคัญคือมีหลวงพ่อเป็นที่ปรึกษาหลวงพ่อช่างเมตตาผมเหลือเกินชายหนุ่มกล่าวด้วยสำนึกในบุญคุณของท่านพระครูผู้เป็นอุปัชฌายาจารย์ตน